ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາເບິ່ງວິທີການພີ່ນ້ອງຢືນເສົາເນາະ ຕະແກງພີ່ນ້ອງ. ລັກສະນະການໃສ່ກໍຊິປະມານນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຂັ້ນຕອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕະແກງຈະໄດ້ງ່າຍໆ ຄືລັກສະນະເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ມາເທຕີນເສົາໄວ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂັ້ນຕອນເອົາມາເພິ່ນກໍເປັນຂອງງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພີ່ນເນາະ ການຢືນເສົາເຮົາ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕະແກງກໍຈະໄດ້ງ່າຍຂຶ້ນລັກສະນະເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວພີ່ນ້ອງເນາະ ວິທີການເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂັ້ນຕອນການໃສ່ກໍຊິປະມານນັ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ກັນເນາະ. ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ ຂັ້ນຕອນການເທຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່ເຊັນເຕີເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະມາດຶງພຽກເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແທກໄລຍະເທື່ອລະແລວເອົາພີ່ນ້ອງ ມັນຈະມີຢູ່ສາມແລວເນາະ ເດີພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຮົາຈະໃຫ້ຈົ່ງຫ່າງອອກມາຈາກພຽງປະມານ 4 ເຊັນພີ່ນ້ອງ. ຂັ້ນຕອນການມັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ວິທີການເນາະ. ຕອນການມັດຕົ້ນທີໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ມາສານຕໍ່ຕົ້ນທີສອງພີ່ນ້ອງ ວິທີການເອົາເສົາພີ່ນ້ອງ <laughs> ຍາກແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມາ ຈັບຕີນມັນມາແມ່.
ໂອ້ ຖືກບໍ່?
ດຽວກ່ອນແມ່. ໂອ້ ປາດແລ້ວວະ ດູເຂົາອີກແມ່.
ຕຸດໄປຕາ
ທາງນີ້ ກິນທາງຄືກັນຮະ.
ງາມບໍ່? ຂອງແທ້ໄດ໋.
ຂອງແທ້ອະ.
ເອີ
ນີ້ກໍຂອງແທ້ຄືກັນ.
ໂອ້
ໂອ້ ໄມ່ເກັ່ງນະ
ຄືກັນເລີຍເນາະ.
ຄື
ໂອເຄ ໂອເຄ ນີ້
ໄດ້
ວິທີການຢືນເສົາເພິ່ນ ນີ້ ເບັດລະໜຶ່ງຕົ້ນນີ້ ໂອເຄເນາະ. <laughs> ໂອ້ ໂອເຄເລີຍເນາະເຈົ້າເນາະ. ເປັນພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຖືວ່າສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ການຢືນເສົາເນາະ ມັດຕະແກງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ລັກສະນະການມັດແລ້ວກໍຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ.
พี่น้อง แต่ละต้นเสาพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นการยื่นเสามัดตะแกรงใส่พร้อมพี่น้อง เขาจะหงายขึ้นลักษณะเลยเนาะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดเนาะ ขุมเขาก็จะความกว้างจะอยู่แมตร 50 พี่น้อง ประมาณนี้เลยเนาะ คือว่า 34 พี่น้อง ก็มีอยู่หลายต้นเนาะพี่น้องเนาะ แถวนึงจะมีอยู่แปดต้นพี่น้อง เฉพาะอยู่น้ำจะเป็นเจ็ดเนาะ เราจะอยู่สามแถวพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง การมัดเนาะ เป็นส่วนที่มัดแล้วพี่น้อง มัดเลยเนาะ น้ำเราจะดูดออกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เราจะใช้ไดร์ดูดออกเลยพี่น้อง แต่ว่าจะมีการซึมทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเขาเนาะ เราจะมาดูดออกก่อนพี่น้อง ตั้งทีใช่เนาะ ลักษณะเลยพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นน้ำรั่วได้ไหมพี่น้องนะ น้ำก็ลงไวพอสมควรเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นลักษณะเลยพี่น้อง แลวเสาของเนาะจะมีอยู่สามแลวพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง เราจะมาลงมาลุ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะ สองแลวเนาะ จะเป็นเฮ็ดเป็นแบบโครงสร้างกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เนาะ เลยพี่น้อง ไปเบิ่งด้านเทิงนำกันเนาะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะ ก็เป็นบรรยากาศด้านเทิงพี่น้อง ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้จะจ่อใส่ตามแลวเลยพี่น้องเนาะ ทางมาเพิ่นพี่น้อง ลักษณะเลยพี่น้อง จะเป็นทางนี้ไปอีกพี่น้อง ได้ต่อมานี่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าระยะห้อง 3 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ 3 เมตรคูณ 3 เมตรเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละห้องเสาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเสาจะเป็นอยู่หน้า 30 ว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี่ก็สิบ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเนาะ จะเป็นขั้นตอนการวางตะแกรงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จประมาณนั้นเลยพี่น้อง พี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้ก่อนเนาะ